Har du sett blommor?
Ja, vi ska ta och göra så här tror jag. Så.
ดอกไม้ออกแล้วค่ะ มาชมดอกไม้ด้วยกันเด้อ ดอกไม้ ดอกไม้ นี่ ช่วงนี้ก็ดอกไม้ออกแล้วนะคะ ดอกไม้ป่าเริ่มออกเนาะ
Är du en vårflicka?
<laughs>
Va? <laughs> Ja.
บัวซิปปุ๊
Ja.
บัวฟิกะ
Ja, precis.
ดอกไม้ชนิดนี้ชื่อบัวซิปปูเนาะบัวซิปปูนะคะ
Ja, blå, blå sippor.
บัว บัวบัวซิปปู
Ja, så ska det vara.
<coughs> จะออกช่วงจะเข้าหน้าร้อนนะคะพี่น้องเนาะช่วงประมาณฤดูดอกไม้ผลินี่เนาะช่วงนี้ไปปลายมีนานะคะปลายมีนาเขาเมษานี่เดี๋ยวจะหน่อยก็ออกมาเบิดเต็มแห้งสีงามเด้อพี่น้องเด้อแห้งจะงามจ้ะจะหน่อย ดอกไม้สีนี้แล้วมันก็จะสีขาวนะคะ Vitsippo
Vitsippor.
Vitsippo เดี๋ยวเข้า มา
Vi har hemma nu.
โน่
Ja, vi kan.
เริ่มมากขึ้นกันนะคะแล้วสีขาวก็เริ่มมากขึ้นกันนะคะพอใหญ่เราเห็นอยู่เฮือนอันออกมาแล้วอันสีขาวอันนี้ออกก็ออกเต็มได้พี่น้องนี่จะมาช่วงฤดูดอกไม้ผลิปลายเมษปลายมีนานะคะ
Ja.
ปลายมีนาถึง Hur länge har de då?
De här, De blommar väl i 2 veckor skulle jag tro.
ประมาณ2 อาทิตย์นะคะเนาะพี่น้องมันอันมันก็สิสั้นแน่เนาะเวลาของเพิ่น2 อาทิตย์ก็สิเบิดดอกแล้วเด้อค่ะเด้อจังได๋ก็สิพาไปเฮ็ดสีขาว ดอกสีขาวนะคะเดี๋ยวก็มาเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเบิ่งป่าเด้อค่ะมื้อนี้ พาเบิ่งดอกไม้ อันนี้ก็ดอกตูมอันนี้ดอกบานก็จะออก แล้วก็จะนอยกับผึ่งกับมาหาตอมหาไตเด้อค่ะพี่น้อง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้สาวสกลนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อได้มีหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็แนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อ
Fin flicka, fina blommor.
<laughs> พยาบาล ผู้หญิงงามก็เข้ากับดอกไม้งามๆพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะเด้อ